ท่านนันทนาครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพ ดิฉันนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภา ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นับเป็นนิมิตใหม่ของประเทศไทยที่จะมีกฎหมายเกี่ยวกับแนวทางการจัดการพืชผลเฉพาะรายการก็ขอแสดงความชื่นชมกับผู้ที่ริเริ่มและผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ลำไยเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยเราใช้พื้นที่เพาะปลูกทั่วประเทศราว 1.7 ล้านไร่ มีผลผลิต ลำไยในแต่ละปีมากกว่า 1.5 ล้านตันมีการส่งออกเป็นมูลค่ากว่า 25,000 ล้านบาทและมีเกษตรกรที่เกี่ยวข้องอยู่ในสาขานี้ราว 2 ล้านคน แต่บรรดาเกษตรกรผู้เพาะปลูกลำไยประสบปัญหาสารพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาผลผลิตล้นตลาดส่งผลให้ราคาผลผลิตนั้นตกต่ำทำให้เกษตรกรต้องประสบปัญหาการขาดทุนและเป็นหนี้เป็นสินกันล้นพ้นตัว ดังนั้นการที่จะมีการบริหารจัดการที่ดีเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างยั่งยืนจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญยิ่ง ความยากลำบากอยู่ตรงที่ว่าแล้วระบบการจัดการแบบไหนที่จะทำให้การแก้ปัญหานี้มีประสิทธิภาพและยั่งยืน ท่านประธานที่เคารพคะ ปัญหาใหญ่สุดของพืชผลทางการเกษตรของไทยก็คือปัญหาตลาดเราจัดการเรื่องตลาดกันอย่างไรเราจะหาตลาดที่ไหนมารองรับผลผลิตในแต่ละปี ซึ่งในประเด็นนี้ดิฉันขอตอบชัดๆเลยว่าเราแก้ปัญหาตลาดสินค้าเกษตรด้วยการหาตลาดไม่ได้ค่ะ ให้ท่านหาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอถึงหาได้ก็ไม่ยั่งยืน มันเป็นธรรมชาติของพืชผลทางการเกษตรโดยเฉพาะพืชผลทางการเกษตรที่เน่าเสียง่ายอย่างเช่นผลไม้ทั้งหลายไม่มีประเทศไหนในโลกที่จะแก้ปัญหาตลาดผลไม้ได้จริงๆและอย่างยั่งยืน การแก้ไขปัญหาพืชผลทางการเกษตรที่เน่าเสียง่ายในโลกนี้ เขาไม่ได้แก้ไขกันด้วยการตลาดค่ะ แต่ต้องหาวิธีการแปรรูปจากสินค้าเน่าเสียง่ายให้มีอายุยืนยาวขึ้นและแปรรูปให้เป็นสินค้าอุตสาหกรรม ดิฉันขอยกตัวอย่างการจัดการองุ่น ของประเทศฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ผลิตองุ่นมากมายในแต่ละปีใช้พื้นที่การเพาะปลูกราว 5 ล้านไร่ ได้ผลผลิตองุ่นปีละ 4.9 ล้านตัน ถ้าฝรั่งเศสต้องหาตลาดองุ่นป่านนี้ประเทศล้มละลายไปแล้ว เพราะองุ่นเป็นผลไม้ที่บอบบางถึงเก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสมความชื้นที่พอดีก็มีอายุได้เพียง1เดือนถ้าขนส่งมายังเอเชียเหลือ shelf life หรือระยะเวลาการขายไม่กี่วัน ซึ่งก็รู้กันว่าไม่มีทางที่จะมีใครนำเข้ามาแน่นอนดังนั้นแทนที่จะขายองุ่นสดฝรั่งเศสก็แปรสภาพองุ่นให้เป็นไวน์เป็นแชมเปญซึ่งก็ขยายอายุให้กับสินค้าแทนที่จะเน่าเสียใน1เดือนทำให้เป็นสินค้าที่วางขายได้เป็น10ปีและไวน์ยิ่งเก่ายิ่งดียิ่งเพิ่มมูลค่า และท่านทราบไหมคะองุ่นที่ใช้พื้นที่เพาะปลูกเพียง5ล้านไร่แต่เมื่อแปรรูปเป็นไวน์เป็นแชมเปญแล้วมูลค่าผลผลิตขององุ่นนี้เพิ่มมากขึ้น ฝรั่งเศสส่งออกไวน์และแชมเปญ ปีละ 15.6 พันล้านดอลลาร์เท่าไหร่คะ5แสนล้านบาท เท่ากับว่าองุ่น1ไร่ทำมูลค่าได้100,000บาทแล้วเรามาเทียบมูลค่าลำไยของเราค่ะ 1.5 ล้านตันเราส่งออกได้ 25,000 ล้าน ลองคิดดูสิคะถ้าเราแปรรูปและส่งออกได้ลำไยนี้จะเพิ่มมูลค่าเป็น 150,000 ล้านบาทหรือ 6 เท่าจากเดิมนี่คือคอนเซปต์และโมเดลในการจัดการพืชผลทางการเกษตรที่เน่าเสียง่ายที่ทั่วโลกเขาทำกันหลักคิดของเขาก็คือเขาไม่ได้หาตลาดให้กับผลไม้ของเขาแต่เขาเอาผลไม้อันนั้นไปแปรรูปให้เป็นสินค้าอุตสาหกรรมเพื่อเพิ่มอายุและเพิ่มมูลค่ายิ่งท่านทำให้มูลค่าเพิ่มหรือ value added มากเท่าไหร่ท่านก็จะทำเงินเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นและนี่คือทางออกของลำไย เราต้องเดินแนวทางนี้เพราะนี่จะเป็นการแก้ไขปัญหาลำไยได้อย่างยั่งยืนถ้าเราเดินไปในแนวทางนี้สิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องทำก็คือ R&D Research and Development ต้องเข้มแข็งอย่างสุดๆท่านจะต้องทำวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ขึ้นจากลำไยทำให้เกิดสินค้าอุตสาหกรรมจากลำไยให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นลำไยกระป๋องลำไยอบแห้งลำไยแผ่นเครื่องดื่มลำไยแยมลำไยไอศครีมลำไยไวน์น้ำส้มสายชูเบียร์น้ำมันอาหารเสริมเครื่องดื่มเครื่องสำอางเวชภัณฑ์และอื่นๆที่เราทำได้อีกมากมาย เราต้องไปแนวทางนี้ที่จะทำให้ได้ประโยชน์สูงสุด ในการนี้แทนที่เราจะเอาพลังงานของเรามาทำเรื่องยุทธศาสตร์ หรือการตั้งคณะกรรมการยุทธศาสตร์ เราควรต้องตั้งศูนย์วิจัย สร้างผลิตภัณฑ์จากลำไย หรือท่านจะมอบหมายให้หน่วยงานของรัฐ เช่นสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.ดำเนินการวิจัยร่วมกับภาคเอกชน เพื่อพัฒนาผลผลิตจากลำไย แล้วให้เอกชนเป็นผู้บุกเบิกตลาดโลก ให้ขายได้อย่างกว้างขวาง นี่คือแนวทางที่ฉันอยากจะเรียนเสนอ และฝากเป็นข้อคิดเอาไว้ เพื่อจัดทำยุทธศาสตร์ลำไยที่จะแก้ปัญหาให้กับพี่น้องเกษตรกรลำไยได้อย่างยั่งยืน ขอบคุณค่ะ